ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็มีจดหมายของหนูเอง พี่วาดดาว พี่อายที่อยู่ในเรือนจำ แล้วก็พี่จอห์นวินยูนะคะ มาอยากอ่านให้ทุกคนฟังค่ะ ถึงพี่บุ้งจากอันนา ผ่านไปแล้วหนึ่งปี แต่พี่บุ้งก็ยังไม่มาเข้าฝันกันเลย ถ้าพี่บุ้งมาเข้าฝันหนู ก็มีหลายเรื่องที่หนูคิดว่าพี่บุ้งอยากได้ยิน ได้เมาส์กัน พี่บุ้งคงจะลุกขึ้นมาด่า แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยในปีที่ผ่านมาก็คือ พี่บุ้งยังคงไม่ได้รับความยุติธรรม ในปีที่ผ่านมาอะไรๆก็เปลี่ยนไปเยอะมาก นายกก็เปลี่ยน พรรคการเมืองก็หายไปหนึ่งพรรค มีสวชุดใหม่ ไทยได้ Human Rights Council อย่างไรก็ตามพี่บุ้งยังไม่ได้รับความยุติธรรม ในปีที่ผ่านมาหนึ่งในข้อเรียกร้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ดูจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้รับการตอบรับมากที่สุดค่ะ ก็จดหมายฉบับถัดไปนะคะ จะเป็นจดหมายของพี่อายกันฤทัยที่ตอนนี้ถูกคุมขังด้วยมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อยู่ในเรือนจำค่ะ สวัสดีบุ้งเนติพรน้องรักของพี่ เราไม่ได้เจอกันนานมากแล้วนะ วันนี้วันที่ แปด พฤษภาคม หกแปด ใกล้จะหนึ่งปีแล้วเนอะ ทุกความทรงจำยังไม่ยังคงจำไม่เคยลืม ทุกที่ทุกสถานการณ์ พี่ยังคงจำไม่ลืม ถ้าตอนนี้บุ้งยังอยู่ข้างๆกัน บุ้งคงไม่ปล่อยให้พี่อยู่ในคุกแน่นอน แต่ไม่เป็นไร พี่จะเข้มแข็งให้ได้แบบบุ้งในสักวันหนึ่ง ในวันที่พี่ก้าวเข้ามาในเรือนจำ พี่สติแตกและต้องอยู่ในแดนพยาบาล พี่ไม่กินข้าวไม่พูดกับใคร แต่มันมีเรื่องบังเอิญว่าในแดนนั้นมีคนที่เคยดูแลบุ้งตอนป่วย เขาพูดกับพี่ว่าสู้สิ บุ้งมันสู้มากนะ ทั้งใจและอุดมการณ์ทำแบบบุ้ง เราอย่าอ่อนแอแบบนี้สิ ถ้าบุ้งบรรลุมันคงผิดหวังนะ คำพูดนั้นทำให้เราพูดกับพี่คนนั้นทั้งน้ำตาว่า ใช่ค่ะ บุ้งมันเป็นคนเข้มแข็ง ไม่สนไม่แคร์อะไร ที่ทุกคนว่าหรือมองว่ารุนแรงหยาบคาย เพราะพวกเราทุกคนรักกัน รู้กันดีว่า บุ้งเป็นคนสุภาพหิวใจทุกคน ในวันที่น้องตาย เราทั้งโกรธและเสียใจ ที่เราทำอะไรไม่ได้ และน้องของเราต้องตายฟรีหรอ ในวันที่เราไปงานศพน้องเรา เรามองรูปบุ้ง และจับที่แก้มในรูป เราพูดกับบุ้งว่า เดี๋ยวพี่จะรีบตามไปหาบุ้งนะ เราไปอยู่ในที่ของพวกเราที่มันไม่ใช่ประเทศนี้ เราจะไปเจอกันนะ เราจำได้ว่ามีคนถ่ายรูปเราตอนคุยกับรูปของบุ้ง และเราเอามาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ ก่อนจะกลับมีการร้องเพลงให้บุ้ง แต่เรากลับร้องไห้แทน และเราเอามาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ และวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกแปด เป็นวันครบรอบหนึ่งปีของการจากไปของบุ้ง อายจะอดอาหารหนึ่งวัน เพื่อเป็นการรำลึกถึงบุ้ง ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าเราจะอดอาหารต่อไป เราแค่คิดถึงน้องสาวของเรา บุ้ง จดหมายฉบับถัดไปนะคะ เป็นจดหมายของพี่วัดดาวที่เขียนให้บุ้งค่ะ มันก็เป็นเหมือนเดิมอีกแล้วแหละบุ้ง ที่ครบรอบหนึ่งปีที่บุ้งจากไป แต่พี่ดาวก็ติดงานอื่นจนไม่มีไม่ได้มีเวลามาเจอ มันก็เป็นอย่างนี้อีกแล้วแหละบุ้ง ที่ทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสทำอะไรให้กัน ก็คงไม่พ้นเรื่องจัดเตรียมของ กินข้าวและอัปเดตเรื่องราวน้องๆรอบตัวบุ้ง วันแรกที่เราเจอกัน คือวันที่บุ้งและน้องๆถือธงรุ้งเดินไปยังกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อเรียกร้องทรงผมเรื่องแบบเรียน เรื่องชีวิตในโรงเรียนให้กับนักเรียนทั่วประเทศ จริงๆเราพูดอยู่เสมอว่าบุ้งและน้องๆในวันนั้น คือคนแรกที่ที่เดินพรายอีกครั้งในกรุงเทพ และเราเจอกันเรื่อยๆ ไม่ว่าไม่พ้นเรื่องการเคลื่อนไหวที่ชุมนุมโรงพัก สลับกันไปมา ทั้งที่พวกเราน่าจะได้เจอกันที่ทะเล ไปเที่ยวตามที่ต่างๆกันบ้าง แต่ประเทศนี้มันใจร้ายใจดำเกิน ที่ผลักให้ชีวิตของบุ้งและน้องๆ ต้องเผชิญหน้ากับความรุนแรงทุกรูปแบบ แต่บุ้งก็รักประเทศนี้เหลือเกิน จึงใช้ทุกวิธีทางที่จะเปลี่ยนแปลงมัน ก็ต้องอาศัยคนแบบบุ้งแหละมั้ง ที่มีความหวังที่เข้มแข็งกับการต่อสู้จนลมหายใจสุดท้าย บุ้งหายไป มีคนทำให้บุ้งหายไป วันที่บุ้งหายไป พี่ดาวเสียใจขั้นสุด อยากให้บุ้งกลับมา นี่ก็เป็นจดหมายของพี่วัดดาวนะคะ แล้วก็หนูก็มีจดหมายอีกฉบับหนึ่งค่ะ เป็นฉบับสุดท้ายของพี่จอมวิทยูที่จะมาอ่านให้บุ้งจนถึงนาทีที่เขียนจดหมายนี้ พี่ก็ยังช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น คือการที่บุ้งจากเราไปอย่างไม่ควรเกิดขึ้น น้องยังคงอยู่กับเรา อยู่ให้พวกพี่ๆอ่านชื่อออนแอร์แล้วเล่าว่าวันนี้น้องทำอะไรให้กับสังคมได้ถกเถียงกันอีก กลายเป็นพวกเราได้แต่ฟังชื่อน้องในข่าวที่มันไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย มีแต่ความไม่โปร่งใส ไม่มีคำตอบให้พวกเราเลย พี่โกรธที่ที่ผ่านมาน้องต้องเผชิญกับเรื่องราวบ้าบอต่างๆตลอด ทั้งเรื่องงี่เง่า เรื่องไร้สาระ ความอยุติธรรมมากมาย การที่น้องต้องต่อสู้กับพวกคนเห็นแก่ตัวอย่างยากลำบาก พี่เสียใจที่พวกพี่ยังทำได้ไม่ดีพอ ยังช่วยส่งเสียงให้มันดังได้ไม่มากพอ แม้มันจะมีความพยายามปล่อยผ่านให้เรื่องเงียบหายไปตามกาลเวลา แต่พี่มั่นใจว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้น พวกเราจะไม่มีวันลืมน้องนะ เราจะส่งเสียงต่อไปนะ Because things are the way they are, things will not stay the way they are. เพราะทุกอย่างเป็นเช่นนี้ มันจะไม่เป็นเช่นนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ